ก่อนคุณเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่น
สูญเสียเมียรัก
ชีวิตฉัน ก็คงไม่ยัง ให้ยืน เมื่อรักเคยชื่น กลับมาชอบฉัน ให้ฉันตาย ก่อนเถิดนะ อย่าให้ต้องมา โดนรัก กระหน่ำ
ปิดห้องร้องไห้เสวยแต่น้ำจันทร์
ดู หรือใจ ก่อนเคยสัญญา ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตา เพราะใคร ไม่นึกว่า ใจคุณจะเป็นสอง ฉันต้องหมดห้อง เพราะรักคุณ หมดใจ ไม่นึกว่ารัก จะถูกทำลาย ไม่นึกว่าใจ ของคุณไม่เคยเพียงพอ ให้ฉันตาย ก่อนเอาบุญ ก่อนที่ใจคุณ จะมีรัก ต่อ ดูหรือใจ ก่อนเคยแข็งแรง คงแข็งไม่พอ เฝ้ารอเห็นคุณ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ของปลอมนะครับ
เปลี่ยนจากเสียงหัวเราะเป็นคนละร้อยได้ไหม เฝ้ารอเห็นคุณ เปลี่ยนใจ
ตัวอยู่ใน